สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งหนึ่งในช่องครูโด่งCoinนะครับก่อนอื่นครูโด่งก็ต้องขอขอบพระคุณแล้วก็ขอขอบใจเพื่อนๆนะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะนำเหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ครูโด่งได้มานะครับสำหรับเหรียญนี้ครูโด่งได้มาในราคาที่ไม่สูงนะครับ ถ้าเห็นแล้วใครเห็นก็ต้องรักเลยก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูโด่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับเหรียญนี้นะครับครูโด่งได้มาในราคาเพียงแค่150 บาทเท่านั้นเองต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ แบ่งปันมาให้นะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญนี้นี่คือเหรียญ100 ปีธนาคารไทยแห่งแรกนะครับธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับต้องถือว่าเป็นเหรียญตัวติดลำดับต้นๆของเหรียญ10 บาทเลยนะครับเหรียญ10 บาทที่ระลึก2สี ผลิตปี 2550 นะครับขนาดน้ำหนัก ขนาดอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมสำหรับเหรียญนี้นะครับที่ได้รับความนิยมสูงสุดก็จะเป็นเหรียญบริเวณที่มีองค์พญาครุฑนะครับ มีองค์พญาครุฑอยู่จำนวนการผลิตของเหรียญนี้นะครับ5 ล้านเหรียญถึงแม้จะผลิตเยอะนะครับแต่ความต้องการก็สูงเนื่องจากว่ามีองค์พญาครุฑอยู่ด้านหลังนะครับด้วยความเชื่อหรือว่าด้วยการที่หลายๆท่านต้องการที่จะเก็บไปให้ครบชุดนะครับนี่ก็จะเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ได้รับความนิยมนะครับ ครูโด่งได้มาครูโด่งก็เลยนำมาแบ่งปัน สำหรับราคาที่ครูโด่งเห็นอยู่ในกลุ่มของนักสะสมจริงๆนะครับ ที่ครูโด่งเห็นเนี่ยจากเมื่อก่อนนี่ก็อยู่ที่220ตอนนี้ก็ราคาก็อยู่ที่220ถึง250 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ไม่แพงนะครับ สำหรับเหรียญนี้แต่ว่าเหรียญนี้ครูโด่งได้มาในราคา150 บาทก็เพื่อนๆก็แบ่งปันมาให้นะครับก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งาน นี่ครับ แต่ถ้าเกิดตามตลาดนัดก็ระดับ500 บาทนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็เลยนำมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีขอบคุณครับ